คุณผู้ชมครับตอนนี้ทีมงานของเราก็อยู่ที่ โรงเรียนบ้านกระสัง
ครับผมบ้านกระสัง
ตำบลทับไซนะครับอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับวันนี้ก็ออกมาไกลนิดนึงครับก็รอยตะเข็บชายแดนห่างจากชายแดนกี่กิโลพี่น้อย
ตำบลทับไทย ประมาณสี่โลครับ
สี่โล
ครับ
นะ
ประมาณสี่โล
เราห่างจากตะเข็บชายแดนประมาณสี่โลนะครับวันนี้จะคุยกับแขกรับเชิญของพี่เชานะครับก็คือหมวดน้อยครับพี่น้อยสวัสดีครับ
ลาว ครับผม
ตอนนี้คือยศอะไรครับพี่
ร้อยตำรวจตรีครับผม เป็น
อืม
ตำรวจเอ เอห้าสามครับ
หมายถึงอะไรห้าสาม
คืออายุราชการถึงห้าสิบสามปีเขาก็ให้ไปอบรมเป็น
อ๋อ
ร้อยตำรวจตรี
อ่ะก็คุณผู้ชมก็อยากจะรู้นะครับว่าพี่น้อยที่นั่งคุยกับพี่เชาเนี่ยเป็นมาอย่างไรนะครับจะให้พี่น้อยได้พูดนิดนึงเราเป็นเด็กที่ไหนแล้วตอนเด็กๆในชื่นชอบกีฬาฟุตบอลไหม
ชอบครับชอบชอบกีฬาฟุตบอลชอบกีฬาบาสเกตบอล
อืม อืม
มีมีชอบกีฬาทุกประเภทนะครับแต่หลักๆก็คือฟุตบอล
อืม
ครับเล่นมาตั้งแต่ป ห้า ป หก ครับ
ตอนนั้นอยู่ที่
อยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัด
สตึกอ๋อ
บุรีรัมย์ ครับผม
อืม นะฮะเรียนหนังสือตอนเป็นเด็กน้อย
เรียน ครับตอนเรียนเรียน เรียนจบมัธยมที่โรงเรียนสตึกมัธยมศึกษา
อ่า
ที่ ที่อำเภอสตึก
อืม
แล้วก็ มาสอบ จบม หก เสร็จมาสอบเป็นตำรวจได้เมื่อปีสองแปดครับแล้วก็เข้าอบรม
ครับ
โรงเรียนตำรวจภูธรสองที่ชลบุรี
อืม
เมื่อปีอบรมปีสองเก้าจบ มาเมื่อปีสามสิบ
อืม
สามสิบก็มาบรรจุที่อำเภอตาพระยา
อ่า
มามามาลงตชดครับ
ครับ
ตำรวจตระเวนชายแดนที่กองกับสิบสองอำเภออรัญญประเทศ
อืม อืมซึ่งปัจจุบันพี่น้อยก็รับราชการในส่วนไหนของที่เป็นตำรวจ
ในส่วนของ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสองสี่ครับ
มีหน้าที่
แล้วก็มีหน้าที่เป็นผู้บังคับหมู่
อืม
ผู้บังคับหมู่พอมามาเข้าอบรม เป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรก็มาได้รับตำแหน่งเป็นรองสวป
อืม
กกตชดสิบสองครับผม
อืม
ก็ พอได้ อบรมมาได้สองปีก็ เลยคิดว่าอยากจะ หางานใหม่ทำเพื่อที่จะ
อืม
เพื่อที่จะเป็นรายได้เสริมแล้ว
อืม
เพื่อที่จะ ที่ที่ลาออกมาเนี่ยก็เพื่อที่จะไปดูแลอุปการะพ่อแม่
อ๋อ
ซึ่งแก่
อืม
ซึ่ง
พี่น้อยมี
ละ
พี่น้องกี่คน
ผมมีพี่น้องทั้งหมด สี่คนครับ
สี่คนพี่น้อยเป็นคนที่
สี่คนผมเป็นคนที่สองคนแรกก็
อืม
ก็เป็นพี่สาวก็เกิดอุบัติเหตุเขาก็เสียไป
อืม
ก็เหลือตอนนี้ เหลือเหลือพี่น้องกันสามคน
สามคน
ครับผม
ตอนเด็กๆนี่ชอบกีฬาฟุตบอลไหม
ชอบครับชอบมากครับ
ชอบแบบไหนลักษณะแบบเหมือนเราฝึกเองหรือว่าเราไปเรียนกับครูพละ
ครับ ฝึกเองครับ
อ่า
ลักษณะฝึกเองฝึกฝึกเองพอพอ ชั่วโมงว่างๆก็ไปเล่นไปเล่นเตะกับห้องอื่นๆเงี้ยครับไปเล่นเดิมพันกัน
อ่า อ่า
กินน้ำกินอะไรกันครับ
อ่า
ตอนตอนสมัยเด็ก
อ่า
เลิกเอ่อเวลาเที่ยงพักเที่ยงก็ ไป <laughs> แข่งกันระหว่างห้อง
อ่า
แทบทุกแทบแทบทุกวันครับ
ทุกวัน
ครับ
นั่นคือตอนเด็กๆนะครับ
ตอนเด็กๆครับ
แล้วพอตอนมาเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นล่ะครับได้เล่นฟุตบอลบ้างไหม
ตอนวัยรุ่นก็ก็จบมาก็ ก็มา มาสอบบรรจุตำรวจได้เลย
อ่า
แล้วก็มาเริ่มเล่นเป็นตัวแทนของกองร้อย
โอ
กอง้ร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสองสี่
อืม
พอพอแข่งในระดับกองร้อยเสร็จก็ไปเป็นตัวแทนของ ของระดับกองกับครับ กองกับก็คือกกตชดสิบสอง
อ๋อ ก็พูดง่ายว่าเล่นอยู่ในอ่าหน่วยงาน
ครับเล่นอยู่ในหน่วยงานก็เล่นกับพวกพี่ต่อยพวกอะไรนี่ครับ
หน่วยงาน อ่า
พวกพี่ต่อยเขาก็เป็นรุ่นพี่เขาก็เรา
อ่า
ไปก็ไปเป็นรุ่นน้องเราก็ไปเป็นกำลังหลักเขา
อืม
เพราะเรา หนุ่มกว่าอย่างเงี้ย
อืม
ก็เล่นมา ก็ไม่ได้อยู่เลยครับเล่นมาจนเท่าทุกวันนี้ครับ
เออทำไมพี่น้อยถึงชื่นชอบกีฬาฟุตบอลมากเพราะอะไร
ก็หนึ่งคือมันได้ออกกำลังกายแล้วทำให้ร่างกายมันแข็งแรง
อืม
แล้วก็ มัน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 ชอบมาตั้งแต่เด็ก <laughs> ชอบเป็นจิตใจครับ
อืม ทีนี้ถ้าถ้าเราจะถามนิดนึงว่าสำหรับทีมสโมสรที่เราชอบอะพี่น้อย
ครับสโมสโมสรที่ชอบชอบก็คง บุรีรัมย์นะครับก็เป็นเป็นของเป็นคือที่ถิ่นบ้านเกิดของเรา
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด อ่า
ครับผม
เพราะพี่น้อยเป็นคนบุรีรัมย์อะนะ
ครับผม
นะครับนักฟุตบอลที่ชอบอะครับ
นักนักฟุตบอลครับ
อ่านักฟุตบอลที่ชอบ
นักฟุตบอลถ้า ถ้าเป็นของไทยก็ ก็คือเอ่อ เอ่อของทีม
ของบุรีรัมย์ป่ะ
ครับของทีมบุรีรัมย์ครับ
อ่าถ้าเป็นต่างชาติ
ถ้าเป็นต่างชาติก็ เอ่อแต่ก่อนนะชอบพวกจอห์นบานพวกอะไรนะครับ
อ๋อคนรุ่นเก่านะ
ครับ ครับ
ชอบจอห์นบานอ่า
ครับผม
อ่า
กับพวกดิโก้มาราโดน่าอย่างนี้ครับ
อืม
ตอนตอนนั้นอบรมอยู่โรงเรียนภูธรสองโอ้โหนั่งดูมันมากเลยครับ
อืม
ตอนประมาณปีสองเก้า
อืม
ตอนที่ ทีมลิเวอร์พูลได้แชมป์
ครับ
ครับ
ทีนี้จะถามพี่น้อยว่าสนใจเรื่องวงการฟุตบอลไทยได้ติดตามบ้างไหมถ้าเป็นฟุตบอลไทยลีกไทยลีกสองไทยลีกหนึ่งหรือว่าทีมชาติ
ก็ ก็ก็ส่วนมากก็ไม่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 ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่ครับเพราะว่า มัวแต่ทำงาน <laughs> ว่าทำงานแต่ถ้าเล่นน่ะ
อืม
ชอบมาก <laughs> แต่ไปติดตามพวกไอ้ไอ้บอลลีกก็ไม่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 ค่อยเท่าไหร่ครับ
อืม อืมตอนนี้ก็สังกัดอยู่ที่ทีม วี พี ตาพระยา
ครับสังกัดอยู่ทีม วี ไอ พี ตาพระยาเริ่มเล่นตั้งแต่ปีประมาณปี ปี สี่สิบแปด สี่สิบเก้า
โอ้โห
ครับ
กี่ปีแล้วเนี่ย
มาประมาณสิบห้าปีครับสิบห้า สิบหกปีก็เล่น
ในขณะที่เรารับราชการด้วย
ครับผม
อ่า
รับราชการก็เล่นของของของราชการ
สิบห้าปีที่ผ่านมาถ้าว่าพี่น้อยเนี่ยก็ไปแทบจะทุกสนาม
ทุกครับภายในสระแก้วเนี่ยแทบทุกสนามครับ
ไป เอ่อแล้วก็ร่วมกิจกรรมลักษณะการกุศลด้วยไหม
ครับลักษณะการกุศลไปไปไปทุกแทบทุกรายการครับ
อ๋อ อืมมอบสื่อการเรียนการสอน
ครับมอบสื่อการเรียนการสอนมอบไป ทุนการศึกษาประมาณนี้ครับแล้วก็ เมื่อปีสองปีที่แล้วก็ไปเล่นลีกให้เขากับบุรีรัมย์ของทีมมาลีครับ
เอาเหรอ แล้ว
ครับผม
เล่นอยู่กับทีมอะไรนะ
ทีมมาลีครับ
มาลีที่เป็นโรงเรียนนะนะ
ครับที่เป็นโรงเรียนใน
โรงโรงเรียนคริสต์
ยุคริสครับ
อ่าเป็นไงครับผลงาน
ครับผม ผลงานก็อยู่ประมาณแต่กลางๆตารางครับ
นั่นก็คือการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสของบุรีรัมย์นะ
ครับผมอยู่กลางๆตาราง
อ่า ก็ก็ได้ปิดไปแล้ว
ครับปิดไปแล้วครับ
นะฮะ เอาละครับทีนี้มาคุยเรื่องชีวิตครอบครัวนิดนึงหลังจากที่เรา
ตอนนี้
ลาออกจากราชการมาจะไปทำอะไรบ้างครับพี่
ก็ ก็คิดว่าจะตอนนี้ก็มันมันโควิดมันก็เยอะก็เลยว่า นิ่งนิ่งนิ่งแล้วก็นิ่งๆอยู่แล้วก็จะทำพวกไร่ทำเข้าไร่เข้าสวนก่อน
อ๋อ
เพื่อที่จะประกอบอาชีพเสริม
อืมอืม
ครับผม
แต่แต่ฟุตบอลนี่ก็ยังไม่ทิ้งนะ
ไม่ทิ้งครับไม่ทิ้งก็ไปนี่กับทีมหนุ่ยอีมูลสปอร์ตนี่แหละครับ
เออ นะก็คือทำงานของเราด้วยแล้วก็ว่างๆแล้วก็มาร่วมกิจกรรม
ครับ ครับครับ ครับครับครับ
นะครับอ่ะวันนี้เขามีฟุตบอลอะไรพี่สำหรับโรงเรียนแห่งนี้
เอ่อเอ่อที่โรงเรียนบ้านกระสังนี่เขามีกีฬาสีครับกีฬาสีประจำโรงเรียนเพราะว่า
อ๋อ ครับ
ท่านผอ เอ่อณัฐดนัย วัฒนสุข
อืม
เพิ่งมาเป็นผอใหม่ที่นี่ครับ เพิ่งแล้วก็ได้มาจัดกีฬาสี ก็เลย เอาเอา รวมๆกันกับไอ้
พวกเรา
กับพวกเรามาคือกับผมมาเพื่อที่ ที่ได้ร่วมกิจกรรม
อืม
ครับผมไอ้เกี่ยวกับไอ้ที่ผมโอลี่อ่ะ
อืม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นงานเดียวกัน
เป็นงานเดียวกันร่วมกัน
อ่างานกีฬาสีแล้วก็ในขณะเดียวกันทางด้าน
แล้วก็ครับ ครับ ครับ
ที่หมวดต่อยก็
ครับ
ได้ลาออกจากตรงนี้นะครับ
ครับผมแล้วก็ได้เอาพวกขนมพวกอะไรมาแจกเด็กๆครับ
อ๋อก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง
ครับผม
นะครับ ตลอดเวลาชีวิตที่อยู่กับราชการแล้วเล่นฟุตบอลเนี่ยชีวิตพี่น้อยมีความสุข
ครับมีความสุขมากเลยถ้าได้ถ้าพูดถึงว่าวันนี้ไอ้พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้มีมีรายการ
อ่า
ผมก็จะเตรียมตัวละเตรียมตัวก็คือหนึ่งหนึ่งต้องนอนให้อิ่ม
อ่า อ่า
ครับนอนให้อิ่มแล้วก็พักผ่อนให้ เยอะๆแล้วเราตื่นแต่เช้าวอร์มนิดหน่อยแล้วก็
อืม
พอถึงเวลาแข่งก็เวลาเดินทางก็ไปร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆทีม วี ไอ พี ตาพระยา
ครับ เอาละครับสุดท้ายพี่น้อยมีอะไรที่จะฝากไปถึงเพื่อนๆที่เป็นคนสูงวัย นะครับแล้วก็ยังดูแลสุขภาพคล้ายๆกับพี่น้อยครับ
ครับ ก็อยากฝาก เพื่อนๆสูงวัยทุกๆท่านนะครับ ขออยากให้ออก มาออกกำลังกายไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องว่าเป็นกีฬาฟุตบอล เป็นกีฬาคือ เดินหรือวิ่ง หรือจ็อกหรือ อะไรก็ได้ที่ทำให้เหงื่อออก เหงื่อออกแล้วมันจะสดชื่นแล้วร่างกายเรามันก็จะแข็งแรงขึ้นครับแล้วก็โรคภัยก็ไม่ไม่เบียดเบียน เราก็จะอยู่ได้อีกนานครับ
เอาละครับนี่ก็คือหมวดน้อยนะครับวันนี้ทีมงานของเราบุกมาสัมภาษณ์หมวดน้อยนะครับเนื่องจากว่า หมวดน้อยเนี่ยนะครับก็ได้
หวังจะมีวันนี้
เรียกว่าอายุการทำงานราชการนั้นจบแล้วแต่ว่าชีวิตครอบครัวยังต้องเดินต่อไป
วันที่เรามีชัย
ครับชีวิต
นะครับ
ต้องใช้เวลายาวไกล
ครอบครัวต้องเดินต่อไปครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณครับสำหรับสถานที่นะครับโรงเรียนบ้านกระสัง
เทแรงใจกว่าจะได้มา
บ้านกระสังตำบลทับไทย
ตำบล นา
รางวัล
ครับอำเภอตาพระยา
อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับวันนี้ขอบคุณหมวดน้อยครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
รางวัลที่มีคุณค่า นักเตะเท่านั้นที่จะได้มาถ้าปรารถนาต้องทำประตูชัย ยิง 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 ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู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 เพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอลสุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย